สวัสดีครับ ก็มาเรียนขลุ่ยกันต่อนะครับ ห่างเหินกับการสอนนะครับทิปขลุ่ยง่ายๆนะครับ วันละไม่กี่นาทีนะครับ วันนี้ก็จะถึงที่ EP ที่ 10 นะครับ ผมจะเน้นในเรื่องของเทคนิคมากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะฝึกในรูปแบบของความเป็นสากลนะครับ เราจะไม่ฝึกจากการมาเป่าเพลงนู้นเพลงนี้นะครับ มาบอกโน้ตกันเราไม่เอานะครับ เพราะแบบนั้นนะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ เรียนที่ไหนก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะสอนเรื่องเทคนิคนะครับ ในทางดนตรีไทยเนี่ยเขาจะเรียกว่าเหมือนกับเขาก็บัญญัติกันว่าการตีนิ้ว แต่ผมจะเรียกมันว่าคือโน้ตสะบัดนะครับ เป็นโน้ตสะบัด โน้ตสะบัดก็คือการที่เราเล่น ปล่อยนะครับ เป่าปล่อย เป่าปล่อย นะครับ สะบัดแค่ทีเดียว นะครับ สะบัดแค่ทีเดียว นี่เรามาเริ่มจากง่ายๆก่อนนะครับ สิ่งที่ยากสำหรับ เทคนิคนี้ก็คือ 1 เราจะต้องโฟกัสให้แม่นนะครับ โฟกัสให้แม่น นิ้วต้องแม่นนะครับ โฟกัสคืออะไร คือโฟกัสระดับเสียงที่เราจะโฟกัสว่าเราจะเล่นโน้ตในระดับตรงไหนนะครับ ส่วนนิ้วแม่นคืออะไร ตีสะบัดไปแล้วต้องกลับมาที่เดิมนะครับ จะมี 2 รูปแบบวันนี้นะครับ ดูง่ายๆก่อนนะครับ แค่นี้เองครับ เป่าไปลมเดียวนะครับ โดเรโดนะครับ ต่อมาเรมีเล ต่อมามีฟามี เห็นไหมครับ เอาใหม่นะครับช้าๆ แล้วก็ไล่กลับ ตอนนี้พอเราเริ่มคล่องแล้วนะครับ เราฝึก2 ออกเทปกลับกันไปกลับกันมาในโน้ตชุดเดิมนะครับ ชุดแรกเล่นเป็นเสียงต่ำ เห็นไหมครับ มีการโฟกัสลมขึ้นมาอีก แล้วใช้นิ้วเดิม แต่เสียงจะไปเป็นลักษณะของ อีก1ออกเทปนะครับ ช้าๆนะครับ เห็นไหมครับ ฝึกตรงนี้ให้ได้นะครับ หรือเราจะฝึกสลับไปสลับมาก็ได้นะครับ จะฝึกอย่างต่ำๆก่อนก็ได้นะครับ นะครับ หรือจะสลับไปยังไงก็กลับไปกลับมาได้ทั้งหมดนะครับ ต่อไปนี้เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นลมเดียว ลมเดียวในแต่ละชุดก็คือ เห็นไหมครับ ผมปล่อยลมไปทีเดียว แต่เล่นโน้ตถึง3ตัวนะครับ แต่ทางดนตรีไทยบอกว่าการตีนิ้วนะครับ ผมจะสอนแบบเทคนิคของสากลนะครับ อันนี้สิ่งที่ยากขึ้นอีกอันหนึ่ง เราก็จะเริ่มโฟกัสโน้ตนะครับ เราโน้ต3ตัวนะครับ เราก็จะปล่อยลม3ลม ไม่ปล่อยลมเดียว เห็นไหมฮะ พอเข้าใจไหมครับดูความแตกต่างนะครับลมเดียวกับ3ลม นะครับ ฝึกแค่นี้พอนะครับ control ลมให้ได้นะครับลมของเราเป็นแบบไหนต้องโฟกัสไปที่ลมนั้นให้ได้แล้วก็แค่ใช้การตีนิ้วนิ้วเดิมนะครับยังไม่ต้องเดี๋ยวจะมีเทคนิคต่อไปในแบบหัดต่อไปตอนนี้เราเล่นกับนิ้วเดิมก่อนสิ่งที่ยากก็คือการโฟกัสลมนะครับแล้วก็ตีนิ้วให้แม่นสำหรับโน้ตวันนี้นะครับฝึกง่ายๆนะครับใน Ep10 ขอบคุณมากครับ